สวัสดีค่ะ คราวนี้นะคะเราไปทริปของ เส้นทาง The Great Ocean Road นะคะ โดยที่บริษัทนี้เลยนะคะ อย่างเช้าอ่ะ นี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทาง แล้วก็มีจอด จุดพักรถด้วย ซึ่งเราก็ มาแวะที่ ร้านนี้นะคะ เพื่อที่จะซื้อกาแฟกัน จะซื้อขนมซื้อน้ำเพื่อเป็นของตุนนะคะ นี่นะคะกาแฟ และก็ดูบรรยากาศวิวข้างทาง สวยงามมาก และแล้วเราก็ถึงจุดแรกนะคะ ที่เรียกว่าเป็นประตู Great Ocean Road เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเขาก็เป็นเหมือนสถาน อนุสรณ์นะคะ ตามป้ายนี้เลยนะคะ รายละเอียดก็ไปดูกันเลยนะคะ <laughs> ไม่ค่อยได้อ่าน <laughs> อันนี้ก็คือจุดแรกเลยนะคะ ก็จะเหมือนกับว่า ทางเดินตืดๆๆๆๆๆไปนะคะ และก็จะไปถึงกับ นี่นะคะ เป็นไงทะเลคือแบบของจริงก็คือจริงๆสวยมาก แล้วก็ชิลมากเนาะ มีคนตกปลาด้วยอะไรด้วย แต่อากาศมันค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย พอเราไปก็ฤดูแบบ แต่อย่างว่าเนาะเมลเบิร์นมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อากาศก็ไม่แน่ไม่นอน แต่คือแบบ มันดีจริงๆอ่ะ มันได้อ่ะ ฟีลได้เลย
You can't do the race. So that's how massive it is. So they swim from there to the pub, and the whole town goes off for the weekend, and everyone goes home happy. But yes, it's called the pier in the morning. Being maintained at the time.
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
คือช็อกโกแลต
เพราะอะไรคะ
ขึ้นใจ
แต่ว่าคนไทยก็ต้องพก อะไรแบบนี้ไว้ด้วยนะ <laughs> ไทยอิน
และแล้วนะคะ เราก็ถ่ายเสร็จแล้ว แป๊บเดียว ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่จุดจอดรถ พักทานข้าวนะคะ
เอโคโรเบย์ค่ะ
แต่ได้กินไหมคะวันนี้
โอ้โห แน่นมากอ่ะ
ยูต้องแกะขอบๆด้วย ส่วนรถเราอยู่ทางนู้น ส่วนตอนนี้นะคะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ คนแกะข้าวก็แกะไม่ออกสักทีนึง ไปค่ะ
And little thing, I'm going to do this out, please.
Yeah, you can concentrate so much of that wine.
Oh, yeah.
Okay.
แกมาดูอะไรกัน
Ayan.
Kita yung koala. Ayos na yan. Let's go.
Okay na yan.
นี่เราดูเสร็จแล้ว ตอนนี้เราดูหมีเสร็จแล้ว
Right, it goes a big loop. You don't want to do it, come back and she's doing a 45 minute. Oh, okay. Go through, they've got more time.
หนาวมากเลย ตอนนี้นะคะเรามาเดินป่ากันนะคะ อย่าได้ถอดเสื้อคลุมนะ แต่เรามีอะไรคะ water ด้วย
เดินตามไม่ทันแล้วล่ะ นี่เรามาเดินป่า
ออกไปได้เหมือนทางกลมอ่ะ
ใช่
เนี่ยเห็นปะ ใช่ไหม
ใช่ เขาก็ขับรถไปรอเราอีกทางนึง ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันอะ ฮะอยู่ไหนกันคะ
เราอยู่ในป่าค่ะแล้วตรงนี้อุ้ยอันนี้ดีมากค่ะ น่าจะเป็นน้ำตกนะ ลองดูดิ
ว้าวธรรมชาติมาก สวยมาก อวตาร
มันก็ค่อนข้างจะแฉะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมรองเท้ามาดีๆนะคะ
แต่รองเท้าใหม่ๆมาแบบเรา
Please keep อย่าออกนอกเส้นทางนะคะ
ตอนนี้เหนื่อยมาก เพราะว่า เดินมาไกลมาก
นึกว่าอยู่ภูกระดึง
นี่ มีคนเหนื่อยแล้ว ได้อยู่นะ
โอ้ยเหนื่อย
เราไม่รู้จะเดินไปถึงไหนเราเดินไปเรื่อยๆมา แล้วลงมาเร็ว
เขาบอกว่าให้เดิน
เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ จะถึงทางออกหรือยัง
เขาล้มที่ภูกระดึง
นี่ทางค่อนข้างชันนะ
ใช่อยู่วะ
ใช่เร็วๆเข้า
Picnic area คืออะไรก่อน
Picnic area ก็คือตรงที่มีเตาบาร์บีคิวที่เราลงมาเมื่อกี้นี้ไงไป
สภาพ หมุนกลับมาเป็นทางเดิม เหนื่อย เหนื่อยมาก อ๋อ ไม่ต้องวนอะไรมากมายนะคะ เข้าทางไหนออกทางนั้นเลยนะ
Top speed of 65 kilometres an hour, and at top speed they can jump lengthwise, not height-wise, of 9 metres. Summer by the looks of it. But as you can see all the apostles down there. You get a great photo. You don't have to cross the road to get to the lookouts.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยืนนิ่งเลย
Beach anymore because of a crack in the infrastructure of that rock system. What else can I say? The roads over past 12 o'clock, 4 minutes down the road is Lockhart Gorge. And I'll tell you the story about the gorge. So they're building a new platform, viewing platform, which is not open yet. It'll probably open this summer.
จริงๆก็ไม่มีคำอธิบายนะคะ คือของจริงสวยมาก สวยกว่าแบบที่เราเห็นในคลิปอะค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลย คือมันได้แต่แบบเก็บภาพบรรยากาศ แต่มันไม่เท่ากับที่เราเห็นด้วยตาเนาะ
นี่นะคะก็คือรถที่เรานั่ง One Day Trip กันมานะคะ ไปกัน
ตอนนี้เราก็ถึงจุดนี้แล้วนะคะ
<laughs> จุดนี้
ของจริงก็คือดีมากนะจริงๆแล้วอะ
1 2 3
อันนี้ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ ซึ่งก็มีเสื้อ มีหมวก มีตุ๊กตา มีแมป มีขนม จริงๆเราต้องไปหาที่สามารถลงบันไดไปได้เนาะ แต่ว่าตอนที่เราไปเนี่ยเขาปิดทำการนะคะ ก็เสียใจ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ วันนี้ก็สุดยอดไปเลย